ไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างครับเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของเด็กๆครับต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของคุณครูกันบ้างครับเป็นเรื่องราวของครูอาสาท่านหนึ่งครับใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณครับผันตัวเองเป็นครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับนักเรียนที่มีปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ
ยากระเอาสะกดหน่อยลูก บอเอา
นี่เป็นบางส่วนนะครับของวิธีการสอนออกเสียงภาษาไทยที่นางวีนาสุทธิพันธ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าหินตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูลทำหน้าที่เป็นครูอาสาหลังเกษียณอายุราชการสอนภาษาไทยให้กับเยาวชนและผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ครับโดยใช้สื่อการสอนที่คิดค้นเองนะครับอย่างเช่นแผ่นพับกระดาษสำหรับฝึกอ่านและฝึกออกเสียงซึ่งสามารถช่วยเพิ่มทักษะการอ่านและออกเสียงได้ง่ายขึ้นและทำให้การเรียนภาษาไทยไม่น่าเบื่อด้วยครับนางวีนาหรือครูวีนาบอกว่าเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออกและเขียนไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ของการศึกษาไทยนะครับจึงรับเป็นจิตอาสาไปสอนให้กับโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนตันหยงกะโปยตำบลปูยูและโรงเรียนบ้านท่าหินตำบลควนขันอำเภอเมืองสตูลครับไปฟังเสียงคุณครูอาสาท่านนี้กันครับ
หลังจากที่ปลดเกษียณไป ประมาณสองเดือน หมดแล้วก็โชคดีที่อัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าได้ให้ มันสมองที่ต่อยอดสื่อที่ทำมา เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ออกตัวดิฉันนะคะพอเจอนักเรียนที่อ่านไม่ออก ไม่สามารถจะเดินเลยไปได้เลยค่ะต้องกลับมาพูดคุยแล้วก็ดูแลนักเรียนเหล่านั้นจน ประสบความสำเร็จอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้ไป หลายคนแล้วค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจเมื่อสอนครั้งใดที่นักเรียนอ่านหนังสือออกนี่ใจจะเป็นสุขมากเลยใจจะมีความสุขมากๆหน่อยลูก